ในปัจจุบันนี้ต้องถือว่ายาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับเราลองมาดูสไลด์ต่อไปนะครับว่าวิธีการคุมกำเนิดถ้าไม่ชอบเป็นยาเม็ดนี่นะครับอาจจะใช้เป็นเรื่องของยาฉีดคุมกำเนิดก็ได้จะเห็นว่ายาฉีดคุมกำเนิดในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ฉีดในพวกสตรีหลังคลอดนะครับหรือว่าผู้หญิงที่อาจจะค่อนข้างหลงลืมง่ายไม่อยากรับประทานยาเม็ดทุกวันอย่างเงี้ยก็มาฉีดคุมกำเนิดในปัจจุบันก็ฉีดทุก12
ครับ อืม อืม อืม
สัปดาห์นะครับแล้วก็จากเรื่องของยาฉีดนะครับถัดไปตอนนี้ก็มีนวัตกรรมใหม่ก็คือเป็นพวกแผ่นแปะคุมกำเนิดอันนี้ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างฮิตในกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นนะครับเพราะว่าแผ่นแปะคุมกำเนิดเนี่ยต้องถือว่าใช้ค่อนข้างสะดวกเพราะว่า1แผ่นต่อ1สัปดาห์นะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
แปะติดต่อกัน3สัปดาห์แล้วก็เว้น1สัปดาห์ช่วงที่เว้น1สัปดาห์ก็จะมีเลือดประจำเดือนออกมาให้เห็นนะครับ
อืม
อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกในกลุ่มสตรีที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างนักนะครับเป็นนักธุรกิจทำงานค่อนข้างเยอะหรือว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นก็เป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งเอามา
อืม มันทำงานยังไงฮะแผ่นแปะเนี่ย
ก็ยาจะถูกซึมผ่านทางผิวหนังนะครับแล้วก็บ้านเราเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องว่ากลัวว่าอากาศร้อนหรือว่าจะหลุดง่ายเพราะว่าส่วนใหญ่แผ่นแปะเนี่ยติดแล้วค่อนข้างจะติดนานแต่ต้องเน้นนะครับว่าถ้ามีการหลุดลอกของแผ่นแปะนี้ต้องเปลี่ยนแผ่นใหม่เลยเพราะว่าตัวยาตัวฮอร์โมนเนี่ยจะอยู่ในเนื้อกาวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เรื่องของการคุมกำเนิดนะครับนอกนั้นก็ลองมาดูนะครับสไลด์ถัดไปก็จะเห็นพวกห่วงอนามัยนะครับห่วงอนามัยนี่ก็อยู่มาเก่าแก่กับผู้หญิงไทยเลยนะครับ
อืม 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 ฮะ
พวกนี้ก็จะเป็นตั้งแต่เป็นห่วงอนามัยธรรมดาหรือว่าเป็นห่วงที่มีทองแดงเป็นองค์ประกอบซึ่งเจ้าตัวทองแดงเนี่ยก็จะไปฆ่าเจ้าตัวอสุจินะครับ
อืม อืม
แล้วก็ตัวห่วงเองก็จะทำให้ไม่เหมาะสมต่อการฝังตัวของไข่ที่ถูกผสมแล้วหรือว่าเป็นห่วงชนิดที่มีฮอร์โมนนะครับในปัจจุบันก็
อืม อืม
นำมาใช้เยอะนะครับเพราะช่วยในเรื่องของการควบคุมปัญหาบางอย่างของทางนรีเวชด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะประจำเดือนมามากนะครับ
อืม
พวกเนื้องอกต่างๆเนี่ยการใช้ห่วงชนิดที่มีฮอร์โมนนี่ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยนะครับในเรื่องของคุมกำเนิดด้วยนะครับแล้วก็รักษาโรคทางนรีเวชได้ด้วยนะครับ
อืม อืมครับ
ทีนี้ลองดูสไลด์ต่อไปนะครับยาฝังนี่ก็ถือว่ามาแรงเหมือนกันนะครับเพราะถือว่าฝังไปทีนึงก็อยู่ได้ประมาณ3ปี5ปีเลยนะครับก็มีตั้งแต่
อือฮึ โอ้โห
เป็นยาฝังแท่งเดียวหรือยาฝัง2แท่งหรือว่าเป็นยาฝังชนิด6แท่งก็มีแล้วแต่นะครับ
ครับ
แต่ว่าพวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องอาจจะมีประจำเดือนมากระปิดกระปรอยนะครับแล้วก็ฝังไปประมาณปีที่
อืม
2-3 ประจำเดือนอาจจะไม่มานะครับแต่ต้องเน้นนิดนึงนะครับว่ารอบเดือนของผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องเสียเยอะนะครับ
อืม อืม
บางคนเนี่ยชอบให้ประจำเดือนมาเยอะๆนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นข้อเสียมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วประจำเดือนไม่ใช่เลือดเสียนะครับจริงประจำเดือนก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกที่มันหลุดลอกออกมาในแต่ละรอบเดือนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
อืม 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 อืม
เสียนิดหน่อยแต่พองามเนี่ยน่าจะโอเคนะครับ
อืมครับแต่ละวิธีเนี่ยมีผลข้างเคียงยังไงบ้างอะครับ
ก็จริงๆแล้วแต่ละวิธีเนี่ยนะครับก็จะมีได้ตั้งแต่คลื่นไส้อาเจียนปวดหัวเวียนหัวอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม
ความดันโลหิตสูงอาจจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในปัจจุบันเนี่ยต้องเน้นนิดนึงว่า โดยเฉพาะยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดใหม่ๆเนี่ยนะครับ
อืม
ผลข้างเคียงเหล่านี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาละต้องถือว่านวัตกรรมพวกนี้เนี่ยพัฒนามาค่อนข้างดีแล้วแต่พวกนี้ต้องเน้นว่าคุณภาพตามราคานะครับ
อืม อืม อืม
บางทีไปซื้อยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดที่ราคาถูกมากๆประเภทต่ำกว่า100เนี่ยพวกนี้คุณภาพไม่ค่อยได้นะครับและประสิทธิภาพก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยต้องอยากฝากเน้นด้วยนะครับว่ายาเม็ดคุมกำเนิดในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังมีผลดีในเรื่องของช่วย โดยเฉพาะในเรื่องของประโยชน์ที่นอกเหนือจากการคุมกำเนิดด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะครับทำให้อารมณ์แจ่มใสสบายจิตใจไม่นะครับไม่หงุดหงิดง่ายนะครับหรือว่า
อืม อืม อืม
อาจจะช่วยในเรื่องของ ทำกินแล้วไม่อ้วนนะครับเนื่องจากไม่มีภาวะคั่งน้ำหรือบวมน้ำนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยฮอร์โมนค่อนข้างสูงนะครับกินแล้วก็จะประเภทน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นที่นิยมของคุณสุภาพสตรีนะครับหรือว่าช่วยปรับในเรื่องของรอบเดือนนะครับว่าถ้าทานยาได้ถูกต้องเนี่ยรอบเดือนก็จะมาค่อนข้างตรงแล้วก็สม่ำเสมอภาวะเลือดออกกระปิดกระปรอยก็ไม่ค่อยมี
อืม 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 อืม
ภาวะซีดโลหิตจางจากเสียเลือดประจำเดือนมากๆก็จะไม่ค่อยมี
ครับ
แล้วในปัจจุบันเนี่ยก็ยังช่วยลดปัญหาเรื่องของมะเร็งรังไข่หรือมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกด้วยอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าจริงๆความเชื่อสมัยก่อนที่บอกว่ากินยาคุมที่มีฮอร์โมนเนี่ยอาจจะทำให้เป็นมะเร็งหรือเปล่า
อืม อืม ครับ อืม
ตรงข้ามนะครับจะช่วยป้องกันเรื่องของมะเร็งรังไข่กับมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกมะเร็งตัวมดลูกได้ดีเลยครับ
ครับคนที่จะใช้บริการวิธีการเหล่านั้นเนี่ยก็คงต้องถามว่าอันไหนได้ผลมากที่สุด2ราคาเป็นยังไงบ้างในแต่ละอันเพราะแต่ละคนก็มาจาก พื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ไม่เท่ากัน
ครับ
นะฮะ
คือจริงๆแล้วในเรื่องของวิธีการคุมกำเนิดเนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับว่าโดยเฉพาะนะครับสุภาพสตรีที่มีปัญหาทางสุขภาพอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับที่ค่อนข้างมากนะครับหรือมีความดันโลหิตสูงนะครับหรือมีปัญหาเรื่องของปวดหัวไมเกรนหรือแม้กระทั่งความดันโลหิตสูงอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับควรไปพบแพทย์สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อขอข้อมูลก่อนที่จะเริ่มใช้นะครับเพราะว่าเพื่อที่จะเลือกใช้วิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับส่วนเรื่องของราคาเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าราคาของ
ก่อนใช้เหรอฮะ อืม
วิธีการคุมกำเนิดแต่ละวิธีเนี่ยไม่เท่ากันนะครับหรือแม้กระทั่งยาเม็ดเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันเยอะแต่ฝากเน้นว่าคุณภาพเนี่ยบางทีก็ต้องดูเรื่องราคาสักนิดหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ราคาถูกมากเกินไปเนี่ยประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้และก็ยังแถมผลข้างเคียงเนี่ยมาอีกเยอะเลยมันต้องฝากไว้นิดนึงนะครับแล้วก็การเลือกวิธีการคุมกำเนิดเนี่ยก็จะต้องดูด้วยว่าตัวเองเนี่ยต้องการคุมระยะสั้นระยะยาวก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันด้วยเช่น
อืม อืม อืม
มีลูก2คนแล้วแต่ต้องการที่จะคุมกำเนิดแตะเบรกไว้หรือว่ายังไม่ตัดสินใจจะทำหมันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกวิธีการคุมกำเนิดที่จะต้องใช้ฮอร์โมนเนี่ยเป็นตัวหลักเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ต้องเน้นว่าถุงยางอนามัยเนี่ยส่วนใหญ่เน้นเพื่อป้องกันเรื่องของกามโรคหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากกว่าการคุมกำเนิดนะครับเพราะว่า
อืม
เราเจอมาเยอะแล้วว่าประเภทถุงรั่วถุงแตกเราไม่ทราบแล้วปรากฏว่าตั้งท้องขึ้นมาก็จะมีเยอะเหมือนกัน
อืม
นี่ก็จะต้องระวังเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นปัญหาสังคมได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคือ
ครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือว่าถ้าไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้วิธีการคุมกำเนิดเลยเนี่ยไปพบแพทย์หรือว่าไปพบเภสัชกรตามร้านขายยาทั่วไปสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวท่านสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการที่แพทย์จะได้เลือกวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับท่าน
อืม อืมอืม ครับครับ อือฮึ
นะครับ
นวัตกรรมของ ยาคุมกำเนิดใน ช่วงนี้เนี่ยนะฮะที่คุณหมออยากจะนำมาแชร์กับเราในรายการวันนี้เนี่ยที่กำลังจะมาสู่ประเทศไทยอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมบางอย่างเนี่ยมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับขอดูสไลด์แรกเลยนะครับเป็นเรื่องของแนวโน้มของนวัตกรรมการคุมกำเนิดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการลดขนาดแล้วก็ปริมาณของฮอร์โมนที่อยู่ในยาเม็ดคุมกำเนิดนะครับจะเห็นว่าในปี
ครับ อืม อืม
1960 เนี่ยสมัยนั้นเนี่ยทานแต่ละเม็ดนี่150 ไมโครกรัมนะครับในปัจจุบันเนี่ยลดลงมาเหลือ 20 ไมโครกรัม
อืม
อันนี้ก็ช่วยลดผลข้างเคียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมอืม
หรือว่าสไลด์ถัดไปนะครับนวัตกรรมในเรื่องของการคิดค้นฮอร์โมนตัวใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสโตเจนนะครับที่ชื่อว่า drospirenone นะครับจำชื่อไปดีๆ drospirenone เนี่ยต้องถือว่าเป็นฮอร์โมนที่มาแรงนะครับแล้วก็ช่วยนะครับสุขภาพสตรีไทยเนี่ยแล้วก็ช่วยลดผลข้างเคียงต่างๆโดยเฉพาะผลข้างเคียงเรื่องของน้ำหนักนะครับเรื่องของภาวะบวมน้ำซึ่งเป็นภาวะที่ผู้หญิงไม่ชอบเลยพอน้ำหนักขึ้นปุ๊บเลิกกินยาคุมเลยนะครับแต่ว่า
อืม อืม อืม
ถ้าลองในกลุ่มที่เป็นฮอร์โมน drospirenone เนี่ยต้องถือว่าจะช่วยลดในเรื่องของภาวะบวมคั่งน้ำหรือว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังช่วยลดอาการสิวเรื่องของหน้ามันอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับเพราะจะเห็นว่า
อืม
มีประโยชน์นอกเหนือจากเรื่องของการคุมกำเนิดด้วยนะครับ
พอมีข่าวอย่างนี้ออกมาหรือมีข้อมูลแบบนี้ออกมาเนี่ยมันมักจะมีการนำยาคุมเนี่ยไปใช้ผิดประเภทนะฮะเราก็จะเห็นข่าวว่าสาวประเภท2ต้องกินยาคุม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการคุมกำเนิดเนี่ยนะครับก็ยังต้องเน้นนะครับว่ายาคุมเนี่ยมีไว้ใช้เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการคุมกำเนิดการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นะครับ
เพราะทุกคนก็อยากจะได้ผลข้างเคียงแบบนี้เขาไม่ได้ต้องคุมกำเนิด เป็นข้อหนึ่ง
ส่วนประโยชน์อย่างอื่นที่ได้มาเนี่ยต้องถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับและเราก็ไม่ค่อยจะอยากจะแนะนำให้ใช้ผิดประเภทมากนักนะครับและอย่างที่บอกนะครับว่ายาคุมในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการปรับในเรื่องของสูตรวิธีการกินเหมือนกันนะครับในปัจจุบันสูตร
ฮะ อืม อืม
24-4 ก็คือมีฮอร์โมนอยู่ 24 เม็ดแล้วก็ไร้ฮอร์โมนอีก 4 เม็ดเนี่ย
อืม
จะช่วยในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วยนะครับไม่ทราบคุณวารินเคยเห็นไหมครับผู้หญิงบางคนเนี่ยก่อนที่จะมีรอบเดือนหรือว่าช่วงที่มีเมนมาเนี่ยหงุดหงิดมากนะครับวีนแตกเหวี่ยงตลอดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม หงุดหงิด อืม อือฮึเราไม่รู้หรอกครับ <laughs> ฮะ
การกินยาคุมเนี่ยก็จะช่วยปรับในเรื่องของระดับของฮอร์โมนแล้วก็ยังช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะครับต้องถือว่ายาคุมกำเนิดในปัจจุบันเนี่ยก็มีส่วนช่วยสังคมนะครับทำให้ไลฟ์สไตล์ดีขึ้นทำให้การทำงานก็มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นไม่หงุดหงิดใส่ลูกน้องหรือว่าใส่เพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ครับ
อือฮึ แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ผู้หญิงทานจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
จริงๆแล้วเราอย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้แนะนำนะครับสำหรับ
มันมีอยู่แล้วไงฮะมันมีการทานอยู่แล้วฮะ
ครับ จริงๆแล้วการเอาไปใช้ในกลุ่มที่ว่าจะทำให้หน้าสวยขึ้นผิวดีขึ้นทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือเป็นการใช้ที่นอกเหนือจากประโยชน์ของยาไม่คุมกำเนิดนะครับแล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องขนาดแล้วก็ปริมาณของฮอร์โมนที่ใช้ด้วย
ผลจะเกิดขึ้นยังไงผลข้างเคียงจะเป็นยังไง
ก็อาจจะเป็นได้ตั้งแต่เรื่องของที่เราจะพบนะครับก็คืออาจจะมีเรื่องของเนื้องอกที่ขึ้นมาผิดปกติได้นะครับหรือว่า
อืม
อาจจะมีผลนะครับต่อเรื่องของตับเรื่องของไตนะครับขนาดของยาที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยกินมากก็อาจจะมีภาวะไตพังหรือว่าตับวายได้เหมือนกัน
อืม เพราะถูกออกแบบมาสำหรับสุภาพสตรี
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะนะครับแนะนำว่า
ใช่ไหมครับ
ให้สุภาพสตรีเนี่ยนะครับลองมาดูนะครับว่าจริงๆตอนนี้ยาคุมที่ท่านใช้อยู่เนี่ย
อืม
ถูกวิธีถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็ยาเม็ดคุมกำเนิดที่ท่านทานอยู่เนี่ยมีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับเพราะว่าถ้ามีผลข้างเคียงเนี่ยลองไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรตามร้านขายยาแล้วก็เลือกนะครับ
อือฮึ อืม
ยาเม็ดคุมกำเนิดในกลุ่มตัวใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นสูตร 24/4 หรือกลุ่มที่มีฮอร์โมนดรอสไพริโนนเป็นองค์ประกอบเนี่ยจะช่วยลดได้เยอะครับ
อืม นี่คือนวัตกรรมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่
ครับ
ในตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายครับอยากจะให้ทิ้งท้ายในเรื่องของก็ยังมีความเชื่ออยู่บอกว่ายังอยู่กลุ่มหนึ่งเลยฮะที่แบบว่าจะไม่เชื่อในเรื่องของการคุมกำเนิดเลยเพราะว่าถือว่านะฮะ เด็กจะเกิดก็ต้องเกิดพระเจ้าให้มาแล้วเราก็มีความเชื่อแบบนี้อยู่ในเรื่องของศาสนาด้วย
ครับ
ซึ่งอาจจะสวนทางกับทางการแพทย์และก็สาธารณสุขนะครับคุณหมอมีความเห็นยังไงกับกลุ่มที่ยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่เพราะนี่คือยาเปลี่ยนโลก
คือใน ครับในเรื่องของความเชื่อเนี่ยผมคิดว่าก็คงเราก็คงเคารพในความเชื่อนะครับแต่ว่าอยากจะให้ถามตัวเองถามครอบครัวดูด้วยนะครับว่ามีความพร้อมไหมนะครับที่จะให้เด็กเกิดขึ้นมานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพในการที่จะดูแลนะครับเพราะว่าเด็กคนนึงเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเขาเข้ามาเป็นสมาชิกของสังคมเหมือนกันนะครับถ้าหากมีความไม่พร้อมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจสังคมนะครับ
อืม
ตัวเองก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราให้เด็กเกิดมาเนี่ยถือว่าเป็นภาระของสังคมอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตของเด็กที่เกิดมาในขณะที่พ่อแม่ไม่พร้อมที่จะให้เกิดเนี่ย
อืม อืม อืม
ค่อนข้างจะมีปัญหาขึ้นเยอะนะครับในขณะที่ทางเลือกนะครับนวัตกรรมใหม่ๆทางการแพทย์เรื่องของการคุมกำเนิดเนี่ยตอนนี้เรามีมากขึ้นแล้วนะครับและมีทางเลือกที่ดีที่เหมาะสมแต่ละคนเนี่ยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ลองพิจารณาตรงนี้ดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านพร้อมหรือยังนะครับถ้าหากยังไม่พร้อมเนี่ยลองนะครับมามองในเรื่องของการคุมกำเนิดสักนิดหนึ่งนะครับ
อืม อืม ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรประจำรายการของเรานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มานพชัยธรรมคันโทครับจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับกับความรู้เรื่องของยาเปลี่ยนโลกและวิวัฒนาการของการคุมกำเนิดและยาคุมกำเนิดรวมไปถึงนวัตกรรมที่เข้ามาถึงประเทศไทยแล้วในส่วนของยาคุมกำเนิดนะครับขอบพระคุณคุณหมอมากครับ
ครับ